วัตถุมงคลนี้ เพียงจิตระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าสังฆเจ้า ระลึกถึงบุญคุณผู้มีพระคุณ เทพท่านนั้นท่านนี้ช่วย อันนี้เพียงเราระลึกถึง ของฌานสี่ ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์แห่งฤาษีทุกพระองค์ที่ทรงฌาน เพียงเราว่าจตุตฌานังด้วยอำนาจแห่งฌานสี่นี้ ขอจงเป็นวัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นก็พอ วัตถุ จิตเพียงเราอธิษฐานว่าขอให้ศักดิ์สิทธิ์ก็จะศักดิ์สิทธิ์ ให้ขลังก็ขลังนิยมก็นิยม อยากได้โภคทรัพย์เราก็ใส่คาถาจินดามณีไป ก็จะได้ดังปรารถนา